สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาตำพริกแกงคั่วใต้ พริกแกงคั่วใต้สูตรนี้รับรองว่าเข้มข้นหอมสมุนไพรสุดๆเลยล่ะค่ะไม่ว่าเราจะเอาไปทำเมนูไหนก็อร่อย อย่างเช่นคั่วกลิ้ง แกงคั่วนะคะ ไม่รอช้าเข้าไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือตำพริกแกงนะคะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อน นำมะกรูดนะคะมาเลาะเอาแต่ผิวมะกรูด ถ้าใครหามะกรูดไม่ได้ก็ใช้เป็นใบมะกรูดแทนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใช้ผิวมะกรูดเนี่ยพริกแกงจะกลิ่นหอมมากกว่านะคะ พอเราเลาะผิวมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สับหรือว่าซอยให้เป็นชิ้นเล็กลง เวลาเอาไปตำจะได้ละเอียดได้ง่ายๆค่ะ สำหรับข่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นข่าแก่นะคะ ฝานให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วค่อยสับหรือว่าซอย เอาตะไคร้มาซอยต่อเลยค่ะ ถ้าบ้านไหนปลูกสมุนไพรหรือว่าปลูกพืชผักอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องทำเก็บไว้เยอะ เวลาเราจะทำอาหารทีก็ค่อยทำพริกแกงทีก็ได้ค่ะ พริกแกงจะได้หอม แต่ถ้าเราไม่ได้มีสมุนไพร เราไม่ได้ปลูกสมุนไพรนะคะ แนะนำว่าให้ทำไว้เยอะๆเลย ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ทุกคนอยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ แต่ถ้าใส่ช่องธรรมดานี่พริกแกงของเราก็สามารถอยู่ได้ 1-2 อาทิตย์ เวลาเราจะใช้งานนะคะ ก็นำพริกแกงออกมาแล้วก็ละลายน้ำเนี่ย พริกแกงของเราก็หอมปกติเลยค่ะ สำหรับหอมแดงแม่ลุงก็แนะนำว่าให้หั่นเป็นชิ้นเล็กลงหน่อยนะคะ เวลาตำจะได้ไม่ลื่น ขั้นตอนในการทำนะคะ ใส่เกลือแกงลงไปประมาณ 1 ช้อนชา พริกไทยเม็ด 2 ช้อนชา ถ้าใครมีพริกไทยดำก็ให้ใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ แต่พอดีที่บ้านมีพริกไทยเม็ดสีขาวนะคะ เราก็จะตำในส่วนของพริกไทยเม็ดให้ละเอียดดีซะก่อน ตำในส่วนของสมุนไพรที่ตำละเอียดได้ยากก่อนนะคะ ตามด้วยผิวมะกรูด ผิวมะกรูด 2 ช้อนโต๊ะแกง จากนี้ตำผิวมะกรูดให้ละเอียดดีซะก่อนนะคะ พริกแม่ลุงใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแห้งผสมกับพริกแห้ง แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ใช้เป็น3ตัวเลย ถ้าเราใช้แต่พริกแห้งกับพริกขี้หนูเนี่ยจะเผ็ดไปนะคะ ต้องผสมพริกชี้ฟ้าแห้งลงไปด้วย พอตำพริกได้ละเอียดดีแล้วใส่ตะไคร้ซอย 3 ช้อนโต๊ะ ข่าซอย 3 ช้อนโต๊ะ ต่อไปใส่เป็นหอมแดงซอย กระเทียม แล้วก็ขมิ้นค่ะ ขมิ้นประมาณ 1-2 แง่งนะคะ เพื่อทำให้สีของพริกแกงมีสีที่สวยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม สูตรนี้มะลุงใช้กระเทียมประมาณ 10 กลีบนะคะ หอมแดง 3 ช้อนโต๊ะ ตำสมุนไพรต่างๆได้ละเอียดดีแล้วใส่กะปิอย่างดีลงไป 1 ช้อนโต๊ะพูน ตำกะปิให้เข้ากับทุกอย่างดีเลยนะคะ นี่นะทุกคนเราก็ได้พริกแกงคั่วหอมๆเก็บไว้ทำกับข้าวกินแล้วนะคะ วิธีเก็บของแม่ลุงนะคะแม่ลุงจะแพ็คใส่ถุงแบบนี้ ถุงหนึ่งแม่ลุงใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะพริกแกงต่อการทำกับข้าว1ครั้งหรือแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยค่ะ ถ้าใครมีกระปุกก็เก็บใส่กระปุกได้นะคะแต่แม่ลุงจะทำเป็นครั้งต่อครั้งในการทำประกอบอาหารไปเลยนะคะจะได้ง่ายๆต่อถุงนี่แม่ลุงก็ตัก2ช้อนโต๊ะพูนเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปทำคั่วกลิ้งไปทำแกงคั่ว หรือเมนูแกงใต้ต่างๆเนี่ยก็อร่อยแน่นอน และที่สำคัญหอมกว่าที่เราซื้อตามท้องตลาดอีกค่ะเพราะว่าเราใส่สมุนไพรเยอะ วิธีเก็บรักษาสามารถเก็บไว้ในช่องฟิตได้นะคะทุกคนเก็บไว้ได้เป็นปีๆเลย เวลาจะใช้ก็เอาออกมาละลายน้ำนะคะกลิ่นสมุนไพรก็ยังหอมเหมือนเดิม หรือถ้าเราเก็บไว้ในช่องธรรมดานะคะก็เก็บไว้ได้ 1-2 อาทิตย์เลยค่ะก็อยากให้เพื่อนๆเอาสูตรนี้ไปทำตามกันมากๆทำเมนูไหนไม่ว่าจะผัดแกงคั่วนะคะก็อร่อย นี่นะคะแม่ลุงก็บรรจุได้4ห่อเลยถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ